อืม สวัสดีจ้า วันนี้นะคะน้องมารุนนะคะ ก็จะมากิน เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ คือวันนี้นะคะน้องมารุนนะคะ ก็จะมีนะคะ ตำส้มตำนะคะ จะเป็นแตงกวานะคะ นี่เป็นหมี่นะจ๊ะ แคบหมูจ้านะจ๊ะแล้วก็ส้มตำแล้วก็ถั่วฝักยาวจ้ะ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะ มันจะโดนลมนิดนึงแล้วมันก็จะแบบว่า ไม่ค่อยเข้ามาเราจะมากินกันเลยนะคะ ตำเองนะคะ อันนี้ตำเองนะจ๊ะ อืม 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 อร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อร่อยมากค่ะ มันจะเป็นในถังสีนะจ๊ะ คือเราลองทำนะ คือแบบลองทำแบบ ยังไม่ค่อยจริงจังนะจ๊ะ เพราะเราก็ยังไม่ค่อยมีอุปกรณ์พร้อมเนาะ คือเราก็เอาถังสีมาเป็นโต๊ะจ้ะ แล้วเราก็นั่งพื้นตรงกระเบื้อง อ่ะจากมุมหลังห้องค่ะ นะจ๊ะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะทุกคน อืม หมี่จ้ะ เราจะซื้อมันเราก็ทำปั้นเองนะ อือหือ แข็ง แซ่บจ้ะเผ็ดกรอกน้ำมันนะคะกินน้ำกันค่ะ โอ้ย ขออภัยนะจ๊ะ ใครดูตอนคืนก็ ขออภัยนะจ๊ะ อืม อืม รสมาก นี่ค่ะกินหมดเลยเนาะ กินกันต่อค่ะมากินกันต่อค่ะทุกคน แตงกวากรอบมาก รส กล้ามปู อืมเค็มมาก อ๋ออันนี้เมนูตำไทยนะจ๊ะ แต่ไม่มีมะเขือไทยนะจ๊ะ ผัดหมู มันรวมๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนอืม อืมอืม อืม
อืม อร่อยมาก อืม
อืมอร่อยมากค่ะผม
ไม่มีนะจ๊ะ ทำแล้วจะนะโอ๊ยเหนื่อยเลย
แคบหมูโดยรวมแล้วมันก็จะแบบ เหนียวนะคะ อืม อืมจ้า คือแบบ เรามีมานะทำเองมากค่ะทุกคน คือแบบมันมีมานะทำเองมาก เราก็ไม่ได้ตัดด้วยเนาะ
ทำเองก็ต้องอร่อยเองใช่ไหม <laughs> คือมีอะไรไม่ค่อยพูดนะคะคือจะเป็นเออ อ่ะ อืม อืม ที่สุด อืม อ่ะ คือถ้าเกิดเป็นทุกคนอ่ะเราจะทำอย่างนี้ใช่ไหมเราจะสู้นี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
แต่นี้คือเรายังไม่รู้ไง เราคลิปหน้าก่อนนะทุกคน อืม อร่อยมาก เหน็บกินนะคะ เมื่อกี้เปลี่ยน ใกล้จะหมดค่ะ อืม อืม ใกล้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวทำอันสุดท้ายค่ะ หมดแล้วจ้ะ
Okay.
กินน้ำมันต่อจ้ะเผ็ดมาก กระเทยกระเทยโพโล ถ้าเกิดนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบอลลูนด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปนี้นะคะก็กด dislike ได้เลยนะคะว่าเราจะได้รู้ว่าใครไม่ชอบคลิปนี้อะไรยังไงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบอะไรกินอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะเผื่อ โดนใจนะคะแบบให้กินอะไรแบบว่าปังๆก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะส่วนคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊าย